ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพพระมหาพุทธิตสิปโป วันนี้ได้เดินทางมาให้กำลังใจน้องที่น่ารักมีแต่ความร่าเริง และก็เป็นที่น่าอนุโมทนาส่วนหนึ่งทุกเช้า น้องเขาก็จะทำบุญตักบาตร เป็นภาพแห่งความประทับใจเป็นภาพแห่งความดีภาพแห่งรอยยิ้ม ฉะนั้นอาตมาภาพก็จะได้ถาม คุณโยมย่านะโยมย่า นะเกี่ยวกับน้องพุทธนะว่า
ที่เป็นมาที่
น้องพุทธอายุเท่าไหร่ นะโยมย่าอ่ะโยมย่าถือไม้เนาะอ่าโยมย่าโยมย่าน้องพุทธชื่อจริงนามสกุล
ค่ะ อ่า น้อง น้องปฏิหาร
ชื่อปฏิหาร
โสภาเพชร
โสภาเพชร
อายุเจ็ดขวบ
อายุเจ็ดขวบอืม
เป็นเด็ก ไม่สมประกอบ
อืม
เป็นเด็ก อ่า เป็นคนพิเศษของรัฐบาล
เป็นคนพิเศษเนาะ
คนพิเศษของรัฐบาล
อืม
และอยู่กับย่า
อยู่กับย่า
อยู่กับย่าเลี้ยงมาแต่สองขวบ
ปีนี้ อายุกี่ขวบนะป้าโยมย่า
เจ็ด เจ็ด
เจ็ดขวบเนาะ
เจ็ดขวบ
ตอนนี้น้องเข้าเรียน
วันที่ยี่สิบเอ็ดเข้าเรียนอยู่
ก็เข้าเรียนแล้ว
เข้าเรียนแล้วอยู่
อืม ตอน ตอนประมาณย้อนไปนี่ประมาณ ตั้งแต่ที่อาตมามาตอนนั้นเห็นน้องยังเดินไม่ได้เนาะคุณโยมย่าเนาะ
น้องเดินไม่ได้ต้อง
ต้องประคอง
นั่งรถเข็นประคอง
ต้องประคอง เอ่อบอกญาติโยมทุกท่านทุกคนตอนแรกที่อาตมาภาพได้เข้ามาโปรดก็คือมาบิณฑบาต น้องพุทธก็จะ
นั่งรถเข็น
ลุกลี้ลุกรนก็คืออยากจะใส่บาตรเห็นพระมาบิณฑบาตอยากจะไปใส่บาตรร่วมกับคุณย่าอยากจะมีส่วนร่วมทีนี้ก็น้องก็ เดินก็ลำบากก็ต้องอาศัยย่าอาศัยพี่อาศัยน้องช่วยประคับประคองบางครั้งก็อยากนั่งโต๊ะอยากนั่งเก้าอี้ก็ต้องมีพี่มีน้องมีย่าช่วยยกนั่งเนาะย่าเนาะแต่ก่อนเนาะแต่พอมาปีเดินได้ดิ
ค่ะ ปีนี้เดินได้
มาปีนี้ใช่ไหมคุณย่า
หามาปีนี้เพิ่งเดินได้ประมาณปีใหม่นี่แหละแข็ง้แล้ว
เพิ่งเดินได้ โอ ปีใหม่มานี่เดินเองได้เลยเนาะ
ค่ะ
เดินเองได้เลย
เดินเองได้แข็งแล้วแข็งไหนละ
อ่า อ่าแต่ก่อนก็ต้องประคับประคองเนาะเห็น
นะครับประคองต้องได้อุ้มได้
ต้องได้อุ้มอืม ตอนนี้น้องก็ การกิน
การกินกินกินได้ทุกอย่าง
เป็นไงอยาก กินได้ทุกอย่างเนาะการกิน
การกับข้าวอะไรทุกอย่างได้หมด
แกร่าเริงนะเห็น
น่าเลย
เล่นกับ น้องน้องป้อนนี่เขาเป็น
เป็นพี่สาว
น้องป้อนเนี่ยเป็นเป็นพี่สาวใช่ไหมยะ
เป็นพี่สาว
อ๋อน้องป้อนเป็นพี่สาว
อายุ
น้องป้อนก็อายุกี่กี่ขวบแล้วน้องป้อนปีนี้เรียนเรียนปไหน
ปห้า
ปห้าแล้ว อ๋อน้องพุทธนี่เรียนปหนึ่ง
อนุบาล
อนุบาลเนาะอาจารย์อนุบาลเนาะ
อนุบาล
อ๋ออนุบาล
อนุบาล
อ่าในน้องน้องพุทธลองยืนยืนลอง
อ่ายืนยืนยืนให้พระอาจารย์ดูที่ยืนอ่ายืนขึ้นยืนขึ้นยืนดีๆอ่า
ลองลองยืนลองยืนยืนเจ้าพระอาจารย์ดูดิอ่ะยืนอ่ะยืน นี่นี่น้องพุทธอ่า
ยืนดีๆจ้างตัวจ้างตัว
อ่านี่ได้ยืนพุทธ
เอ้ยรูปหล่อเอ้
รูปรูปหล่อรูปหล่อรูปหล่อมากนะ
ย
เป็นเด็กที่มีความขยันแล้วก็ ทุกเช้าอาตมาภาพก็จะ เดินมาบิณฑบาตน้องพุทธเขาก็จะรอใส่บาตรนะเห็นแล้วก็น่ารักเป็นภาพที่น่าอนุโมทนาญาติโยมท่านทั้งหลายก็ คงจะเห็นคลิปที่อาตมาภาพได้ แชร์ให้ญาติโยมได้แลเห็นนะ
เอ้
น้องพุทธเขาก็จะใส่บาตรกับคุณย่านะทุกวันทีเดียวนะเห็นภาพแล้วก็ประทับใจ
ยยืนแค่นั้น
นะน้องเขาเดิน แข็งแรงแล้วตอนนี้นะคุณย่าเนาะ
แข็งแรงแล้ว
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
เดินแต่เดินไกลไม่ได้เพราะว่า
อ่า
เหนื่อย
เหนื่อยนะย่า
เหนื่อยวายปวดขา
โอ้ช่วงช่วงเดินได้ช่วงปีใหม่ผ่านมานี่น่ะ
เนี่ยแหละเพิ่งเดินปีปีนี่แหละ
สี่ห้าเดือนเองเนาะ อ๋อ เด็กที่ร่าเริงเด็กที่ร่าเริง เดี๋ยวเราไปดูน้องเดินกันเนาะคุณย่าเนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องญาติโยมทุกคนได้ให้กำลังใจกับน้องพุทธแล้วก็
เดี๋ยวพาเดินให้ดู
เราจะมาดูน้องเขาเดินออกกำลังกายแล้วก็จะได้เห็นคือ พยายามเดินบ่อยๆนะตอนนี้ก็จะเริ่ม ดีขึ้น
แข็งแรง
นะทั้งกระดูกทั้งร่างกายก็จะแข็งแรงเนาะยาเนาะไปเดี๋ยวนำพี่น้องทุกท่านไปดูกันไปดูน้องพุทธเดินกัน
ค่ะ
พี่น้องเดี๋ยวเรามาดูน้องพุทธจะเดินให้ดูนะ ซึ่งถือว่าตั้งแต่ปีใหม่ผ่านมาน้องเขาเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็แข็งแรงมากนะเดี๋ยวพี่น้องดูอ่าน้องพุทธเดินอ่าค่อยๆเดินช้าๆลูกค่อยๆเดินช้าๆอ่าเดินอ่าเดินกลับมาอีกอ่าเดินกลับมาค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน
อย่าวนอย่าวนเดินไป
อ่า อ่าเดินมาหาพระอาจารย์เดินเดินมา อ่าเดินมา เดิน
ยังเดินรถเดินกลับมา
กลับมา กลับมากลับมาลูกกลับมาเดินอีกรอบนึง เดินอีกรอบนึงเดินอีกรอบนึงโอ้โห เออเก่งมาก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  เออ อ่ามานี่มามาหาพระอาจารย์ก่อน เออหาพระอาจารย์โอ้ยเก่งแท้เก่ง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 อ่าหวัดดีพี่น้องหวัดดีหวัดดีสาธุพี่น้องให้พี่น้องให้กำลังใจกันทุกคนเนาะให้น้องได้แข็งแรง แล้วก็จะได้ เอ่อ เดินเหินแล้วก็จะได้วิ่งเล่น นะหรือไม่งั้นก็เตะฟุตบอล อ่าเหมือนกับอ่าทั่วๆไปเด็กทั่วไปน้องพุทธเนาะ เออ เออขอบขอบคุณครับเออเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เออ เป็นเด็กที่น่ารักมากนะใส่บาตรทุกวันเลยน้องพุทธ
มาหนึ่งพระอาจารย์มาก็มาใส่
เออ เออเก่งมาก ตอนนี้แข็งแรงแล้วเดินแข็งแรงแล้วเออเดินไปเดินไปตรงนู้น อ่าน้องพุทธเดินไปตรงนู้นอ่าเดินกลับหาพระอาจารย์เดินกลับหาพระอาจารย์ โอ้แข็งแรงแล้วมานี่มานี่มาพระอาจารย์ก่อนโอ้แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง เดินได้แล้วน้องพุทธ นะก็ให้กำลังใจกันเนาะโยมเนาะว่ามาทีนี้ น้องก็เดินได้แข็งแรงแล้วตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็จะได้วิ่งอยู่แล้วเนาะยายเนาะ วิ่ง
ขา
เออแข็งแรงเอาเดินอีกรอบหนึ่งเดินอีกรอบหนึ่งน้องพุทธเดินอีกรอบหนึ่งอ่าลองเดินอีกรอบหนึ่งค่อยๆเดินอ่าเดินเดินไปตรงๆเออค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน โอ้ ว่าช่วงช่วงนี้ลงไม่ได้เนาะย่าเนาะ
ไม่ไม่ได้มันตึงตึง
ไหนลงมาทางนี้มาทางนี้
ตึง
อ๋อตึงอยู่เนาะย่าเนาะยังตึงอยู่อ๋อ เออ อ่า
เดินไปนู่น
เออ
เดี๋ยวเดินตาเดี๋ยวเดินกลับมา
เอออ่าเดินกลับมาลูกเดินกลับมามาทางนี้มาทางนี้โอ้ยังตึงตรงนี้ ตึงยังตึงอยู่ เออ เก่งมากเก่งมาก เก่งมากเก่งมากเออ โอ้เขาเดิน กระฉับกระเฉงเนาะย่าเนาะ
เดินเดินไป
กระฉับกระเฉง
เดินช้าไม่ได้เดินช้าล้ม
อืม อืมเดินขาล้ม
เลยต้องได้เอา
อ๋อ
ไป
อ้าวพักผ่อนก่อนแค่นี้ก่อนนะน้องพุทธนะเดี๋ยวจะเหนื่อย
สาธุ
อ่าสาธุอ่าสาธุพี่น้องด้วยสาธุพี่น้องนู่นพี่น้องดูอ่ะพี่น้องดูสาธุอ่าพี่น้องให้กำลังใจอ่าสาธุ
หันหน้ามานี่
อ้าวหันหน้ามาหันหน้ามาลูกหันหน้ามาเออเก่ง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 อ่าค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา เออ เออ อ่าเดินกลับอีกนิดนึงเดินกลับไปรถอีกนิดนึง เออโอ้เดินแข็งแรงแล้ว
แล้วก็
เดินแข็งแรงเออแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง นี่แข็งแรงแล้วก็ร่าเริงมากน้องพุทธ อ่า อ๋อเขาก็จะเดินอยู่เงี้ยเนาะโยมเนาะ เออทั้งวัน เออ เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เดินได้แล้วก็สบายใจคุณย่าแล้วสบายใจคุณย่า สบายใจพี่ป้านะอาแต่ก่อนต้องพยุงเนาะ จะไปไหนก็ต้องพยุง เออ
ตามไม่ได้เออยืนไม่ได้
อ่า ตอนนี้น้อง
เห็นเขาไปก็ไปไม่ได้
น้องก็เดินได้แล้ว อ่า
เห็นเขาไปก็อยากไปก็ร้องให้คนมาช่วยพาไป
อ่า อืม
เห็นเขาวิ่งเล่นก็นั่งมอง
เออ โอ้
ไปเองได้แล้ว
เดินเองได้สบายใจละ
ไปโรงเรียนแล้วครับ
เออ อนุบาลแล้วน้องพุทธ
ไม่ไม่ใช่อนุบาลโรงเรียนเด็กพิเศษ
ก็ โรงเรียนเด็กพิเศษเนาะ
เรียนตรงนั้นแหละ
แต่ว่าน้องเขาตื่นแต่เช้านี่ปลุกหรือว่าเขาตื่นเองโยม
ไม่ไม่เป็นเอง
โอ้ตื่นเองเลยนี่โอ้ตื่นทุกเช้าอะ โอ้
ก็มานั่งโอวัลติน
อ ม
ก็ใส่บาตร
อืม
เองตลอดเลย
อืมโอ้ตื่นเองตลอดเลยไม่ต้องปลุก ไม่ต้องปลุกเลยตื่นเองตลอด อืม อืมเขาก็เล่นกับไก่ เออ
ปู่วัดเอ่อที่ที่ในบ้าน ก็มาแต่วัด ก็ไปที่ใส่
ชั่วโมง ผู้โดยสารไม่เต็มรถก็เรียกให้เต็มรถก็ให้อย่างนี้ ไปเที่ยว เนี่ยน้องน้องกิ๊บน้องกิ๊บถ้าว่างก็ไปเที่ยว
ไปรออยู่ อะไรวะ
ไปเที่ยวที่เมือง
เที่ยวไหนวะ ไปรออยู่วัดนี่แหละ
เที่ยววัด
แล้วไปมา
อืม
เอ้า
เที่ยว